بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال الله تعالى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติ ความเมตตา ความปราณี จงประสบแด่ท่านพี่น้องมุสลิมทุกท่าน ในสังคมมุสลิมเราครับ เราจะเจอกับคนหลากหลายรูปแบบ แต่มันจะมีอยู่คนประเภทหนึ่งครับ ที่เวลาเราพูดคุยกับเขาพบปะกับเขา เราจะรู้สึกว่าคนประเภทเนี้ครับอบอุ่น น่าคบหาสมาคมด้วย น่าพูดคุยกับเขาด้วย นั่นก็คือคนที่มีความนอบน้อมถ่อมตน และความนอบน้อมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแบบฉบับของท่านนบี คนประเภทเนี่ยครับอัลกุรอานได้พูดไว้อย่างไร
ที่ลุงได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ในภาษาอาหรับเราเรียกว่าอัตตวาดุหรือการที่มีความนอบน้อมถ่อมตนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสถึงเรื่องนี้เอาไว้ความว่าวักฟิดยานาฮะกะลิลมุมินีนและท่านทั้งหลายจงลดปีกแห่งศักดิ์ศรีของเจ้าลงเพื่อความนอบน้อมถ่อมตนให้มีต่อบรรดามุมินผู้ศรัทธาชนทั้งหลายนั่นเองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวเราถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของบรรดาอัมบิยะบรรดาศาสนทูตทั้งหลายนั่นเองแล้วมันก็คือลักษณะสำคัญของศรัทธาชนคนมุสลิมทุกคนและท่านนบีได้ทรงตรัสย้ำเตือนพวกเราเอาไว้ว่าและไม่มีให้กับบุคคลหนึ่งบุคคลใดใครก็ตามที่เขามีความนอบน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะทั้งนี้เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่มีอะไรตอบแทนให้เขานอกจากอัลลอฮฺจะยกเทิดเกียรติเขาให้สูงส่งขึ้นไปอีกทั้งดุนยาทั้งอาคิเราะห์เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอัตตวาดุเป็นเรื่องสำคัญครับการที่เราเห็นคนคนหนึ่งเขายิ่งมีความนอบน้อมถ่อมตนเรารู้สึกว่าอบอุ่นนั่นมันแสดงออกถึงว่าความอีหม่านศรัทธาของเขาที่อยู่ในตัวหัวใจของเขานั่นเองเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงลักษณะของอีหม่านศรัทธาในหัวใจของเขามีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเท่านั้น
ในทางตรงกันข้ามกันก็จะมีคนที่ ขี้โม้โอ้อวดเย่อหยิ่งเวลาเราได้พูดคุยกับเขาได้ทำการสนทนากับเขาได้พบปะกับเขาเรารู้สึกว่าคนประเภทเนี้ยนะ ฟังแล้วไม่เจริญหูเท่าไหร่คุยกับเขาแล้วรู้สึกว่ามันอึดอัด ไม่สบายใจอยากให้จบสนทนาเร็วๆตรงเนี้ยครับ อัลกุรอานได้กล่าวคนแบบนี้ยังไง
โอ้ลักษณะดังกล่าวตรงนี้ภาษาอาหรับเรียกว่าคนตะกบฏคนที่เย่อหยิ่งจองหองคนที่อวดดีคนที่ยะโสโอหังคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งไปถึงทุกอย่างลักษณะดังกล่าวไม่ใช่ลักษณะของศรัทธาชนคนมุสลิมเลยเป็นลักษณะที่อัลลอฮ์รังเกียจเหลือเกินถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตรัสเรื่องนี้เอาไว้ความว่าจะไม่มีวันได้เข้าสวรรค์หรอกคนที่ในหัวใจของเขายังมีความตะกบฏยังมีความเย่อหยิ่งจองหองอยู่ในหัวใจแม้มันจะมีน้ำหนักเพียงเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดซึ่งมันไม่มีน้ำหนักอะไรเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเราต้องระวังเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องคำพูดคำจาของเราการเดินการเหินวะลาตัมชิฟิลอารุดุมาระฮาและท่านอย่าเดินเหินอย่างหยิ่งผยองพองขนอันนี้อัลกุรอานห้ามไว้ทีเดียวแม้กระทั่งหัวใจของเราก็ต้องไม่มีเช่นนั้นด้วยเช่นกันปรากฏในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่าท่านนบีได้เห็นชายสองคนกำลังคุยกันต่างคนต่างกำลังคุยโวโอ้อวดถึงว่าโอ้โหฉันนี่วงตระกูลฉันนี่ใหญ่โตเหลือเกินยิ่งใหญ่เหลือเกินนับได้ถึง9ชั่วคนท่านนบีบอกว่าขอยืนยันทั้ง9คน ที่ท่านกำลังพูดถึงตอนนี้กำลังอยู่ในขุมนรกแล้วเจ้าจะเป็นอีกคนหนึ่งคนที่10ที่จะลงไปอยู่ในนรกเช่นเดียวกันยิ่งถ้าหากว่าเราตะกับบรเท่าไหร่นั่นแสดงถึงว่าเรานั้นน่ะอีหม่านศรัทธาที่อ่อนเหลือเกิน
และจากความนอบน้อมถ่อมตนที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าเป็นหนึ่งในแบบฉบับของท่านนบี อยากจะฝากคุณพ่อครับช่วยยกตัวอย่างของความอ่อนน้อมถ่อมตนของท่านนบีนิดนึง
ท่านนบีเป็นคนที่มีความเมตตา ท่านนบีนั่งคุยกับคนยากคนจนโดยตลอด แม้กระทั่งเด็กๆในสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์พวกเขาไม่ค่อยชอบจะคบกับผู้ใหญ่ แต่สิ่งที่แปลกที่สุดเมื่อเด็กๆเห็นท่านนบีจะวิ่งกรูกันเข้ามาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยทีเดียว ท่านนบีจะหยอกล้อพูดเล่นกับเขาอุ้มแล้วก็จูบพวกเขา จนท่านมีซอฮาบะห์คนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้น บอกว่าท่านเป็นถึงรอซูลุลลอฮ์ท่านเป็นถึงแม่ทัพเป็นถึงนายพวกเรา โอ้ยท่านจูบเด็กๆได้เหรอมันเกินไปหรือเปล่า ผมมีลูกตั้ง10คนผมไม่เคยจูบลูกเลย ท่านนบีก็ตอบไปเลยว่ามันลายะฮะมุลายุรฮัมใครก็ตามที่ไม่มีความเมตตาไม่มีความสงสารไม่มีความรักให้กับเด็กๆอย่าหวังว่าอัลลอฮฺจะซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเมตตากับเขาเลยบรรดาครอบครัวของท่านก็บอกว่าท่านไม่เคยถือศักดิ์ศรีไม่เคยคิดว่าเป็นเสียเกียรติลดเกียรติเลยท่านจะช่วยงานในบ้านแม้กระทั่งเย็บชุนรองเท้าอะไรที่ท่านช่วยหลายๆคนได้ท่านพร้อมจะช่วยมาดูสิครับวันสำคัญที่สุดที่มันปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ในวันแห่งการฟัตุฮุลมักกะฮ์วันแห่งการได้รับชัยชนะวันที่ท่านนบีกลับเข้าไปในมหานครมักกะฮ์แทนที่พระองค์จะกลับเข้าไป ในฐานะอัศวินผู้พิชิตแต่วันนั้นซอฮาบะห์รายงานว่าท่านขี่อยู่บนหลังอูฐแล้วก็หน้าผากของท่านนั้นแทบจะแนบชิดลงมาติดกับโหนกอูฐเลยด้วยความนอบน้อมถ่อมตนเพราะฉะนั้นเราศรัทธาชนคนมุสลิมขอให้พยายามยึดถือแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันให้มากเถอะครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งมาขออาหารจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็ให้เข้าไปแต่พอให้เข้าไปเขาเอาไปรับประทานแทนที่เขาจะรับประทานได้กับมือขวาเขาก็รับประทานได้กับมือซ้ายท่านนบีก็แนะนำเขาห่วงใยเขาเตือนเขาบอกท่านอย่ารับประทานมันด้วยมือซ้ายเลยอิสลามเราต้องรับประทานด้วยมือขวานี่คือกฎระเบียบวินัยเป็นหลักการของศาสนาอิสลามแต่คนคนนี้โอหังยะโสไม่มีความนอบน้อมถ่อมตนฉันทำไม่ได้ไม่ถนัดท่านนบีรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดเขาทำได้ท่านนบีก็พูดย้อนคำของเขาว่าฉันทำไม่ได้ทันใดนั่นเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็รับคำดุอาของท่านนบีเลยชายคนนั้นก็กลายเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ไม่สามารถจะหยิบจับอาหารได้กับมือขวาตลอดชั่วชีวิตของเขาเลย
สรุปก็คือตลอดช่วงชีวิตที่ท่านนบีได้เผยแพร่ศาสนาเนี่ยครับ ท่านนบีได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนจนเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่แล้วท่านนบีมักจะอยู่กับคนยากคนจนท่านนบีให้เกียรติพวกเขาขออย่างเดียวให้เขามีอีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงใจจนกระทั่งมีเหตุครั้งหนึ่งปรากฏในซูเราะห์อัลกะฮฟีอายะห์ที่28อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเตือนว่าวัศบิรนัฟซะกะมัลลซีนยะดะอูนร็อบบะฮุมบิลฆอดาติวัลอาชีรินวะจฮะวะลาตะอดุอัยนากะอันฮุมตุรีนิลิลฮายาตัดดุนยาวะลาตุติมันอัฆฟัลนากัลบะฮูอันซิกรินาวะตะวะฮาวะกานะอัมรุฮูฟุรฏอว่าและจงอดทนต่อตัวของเจ้าเองให้อยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่กล่าววิงวอนต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งยามเช้าและยามเย็นโดยหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้สายตาของเจ้าหันห่างเหินออกไปจากพวกเขาเป็นอันขาดขณะที่เจ้าเองอาจจะประสงค์ความสวยงามของโลกนี้และอย่าเชื่อฟังอย่าทำตามคนที่หัวใจของเขานั้นละเลยต่อการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขาและกิจการของเขาย่อมพินาศสิ้นอายะนี้ถูกประทานลงมาอย่างไรเนื่องจากว่าบรรดากุเรชมักกะรู้ดีว่าท่านนบีเนี่ยรักคนยากคนจนรักคนยากคนจนก็พร้อมจะมาเป็นกำลังให้ท่านนบีในการเผยแพร่ศาสนาอิสลามพวกเขาเหล่านั้นก็เลยหาทางจะมาต่อรองกับท่านนบีบอกว่าเราเนี่ยพร้อมนะที่จะมาฟังเรื่องราวของอิสลามของท่านแต่อุมารอชนชั้นปกครองของเราเนี่ยสิไม่พร้อมเราอยากจะมาฟังท่านแต่คนที่นั่งห้อมล้อมของท่านอยู่ทุกวี่ทุกวันมีแต่คนตัวเหม็นๆเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าการที่เราเข้ามาคุยกับท่านแล้วคนเหล่านี้ห้อมล้อมอยู่แหมเรารู้สึกว่าเรารู้สึกเสียเกียรตินะเพราะฉะนั้นขออย่างนี้ได้ไหมเวลาถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราจะเชิญหัวหน้าของเรามาท่านช่วยเชิญพวกนี้ให้มันออกให้ไปไกลๆก่อนได้ไหมพอพวกนี้พูดจบพระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมาโดยตรงสั่งว่าโอ้มุฮัมมัดอย่าปล่อยให้คนเหล่านี้ออกไปห่างตัวเจ้าเป็นอันขาดพวกเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่ได้รับความรู้อย่างแท้จริงไม่ต้องไปสนใจไอ้คนที่ประเภทที่ว่าจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธายังไม่รู้เลยอย่าลืมว่าเกียรติยศชื่อเสียงทรัพย์สินเงินทองสำหรับอัลลอฮ์ไม่มีค่าอะไรเลยไม่มีน้ำหนักอะไรเลยแต่สิ่งที่มีน้ำหนักสำหรับอัลลอฮ์นั่นคือความอีหม่านความตักวายำเกรงนั่นเองคนยากคนจนคนที่เขาไม่มีอะไรเลยไม่ว่าเขาจะทำงานมาหนักขนาดไหนแต่หัวใจของเขามีความตักวายำเกรงคนเหล่านี้ต่างหากมุฮัมมัดเจ้าจะต้องอยู่กับเขาอัลกุรอานอายะนี้เป็นการเตือนไม่ได้สอนเฉพาะท่านนบีเท่านั้นแต่เป็นการสอนเตือนพวกเราอุมมะห์ของท่านว่าทุกมุสลิมเราทุกคนเราจะต้องอยู่ใกล้ชิดมีความนอบน้อมถ่อมตนซึ่งกันและกันและก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ว่าเขาคนนั้นจะอยู่ในฐานะสถานะใดก็ตาม
และนอกจากตัวอย่างที่คุณพ่อยกมาเป็นท่านนบีแล้ว อยากจะให้พ่อช่วยยกตัวอย่างเป็นเหล่าซอฮาบะห์สักท่านหนึ่งก็ได้ครับที่มีแบบฉบับไม่แตกต่างจากท่านนบีเลย
อยากจะบอกว่าซอฮาบะห์ทุกคนยิ่งมีอีหม่านมากมายเท่าไหร่เขาก็ยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนมีความสมถะมากเท่านั้นคนเรานะครับดูง่ายๆเหมือนกับต้นไม้นะฮะไอ้ต้นไม้ต้นเล็กๆมันก็จะเชิดหน้าชูคอของมันอยู่เรื่อยไปแต่ต้นไม้เหล่านี้นะรากยังไม่ทันฝังดินเท่าไหร่เลยถ้าหากว่าลมพายุพัดมามันก็ล้มขึ้นลงไปทันทีแต่ตรงกันข้ามกับต้นไม้ใหญ่มันจะโน้มกิ่งลงมาให้ที่พักพิงให้ความอบอุ่นแก่บรรดาสัตว์ต่างๆได้อาศัยมันอยู่ตลอดเวลาท่านฮุซัยฟะห์บินยามันเป็นบุคคลสำคัญเป็นอัครสาวกท่านเคยรับตำแหน่งแม่ทัพออกศึกสงครามเป็นที่รักใคร่ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งมาถึงในยุคสมัยของท่านคอลิฟะห์อุมัรอิบนุค็อฏฏอบท่านก็แต่งตั้งให้ท่านฮุซัยฟะห์ไปเป็นเจ้าเมืองแคว้นฟาริซีก็คือที่เปอร์เซียแต่แทนที่ท่านจะไปเอาทหารองครักษ์ติดตามไปวันนั้นทุกคนต่างก็แปลกใจกลายเป็นว่าท่านขี่ลาแก่ๆมาตัวเดียวแล้วก็มาคนเดียวด้วยและยิ่งไปกว่านั้นสภาพของท่านก็มาได้เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใหม่แถมในมือของท่านถือขนมปัง เนื้อหยาบๆแล้วอีกมือหนึ่งถือเกลือมาบรรดาผู้คนก็ถามว่าท่านผู้เป็นอัครสาวกของท่านรอซูลุลลอฮ์มีอะไรจะให้เราช่วยบ้างท่านบอกว่าช่วยดูลาของฉันหน่อยเถอะมันเดินทางมาไกลแสนไกลเหลือเกินหาอาหารให้มันกินหน่อยเถอะแล้วเราบรรดาชาวเมืองก็ถามว่าโอ้ท่านอัครสาวกที่มีเกียรติของท่านรอซูลุลลอฮ์โปรดแนะนำมาสักเรื่องหนึ่งเถอะเป็นปฐมบทที่ท่านมาถึงท่านบอกว่าท่านทั้งหลายจงกลัวประตูแห่งความฟิตนะห์ประตูแห่งความปั่นป่วนวุ่นวายผู้คนก็ถามว่ามันหมายถึงอะไรกันท่านเคยบอกเฉลยว่ามันก็หมายถึงการที่บรรดาคนที่มีเกียรติเมื่อได้มาออกมาพบพี่น้องประชาชนเขาจะรับการต้อนรับด้วยคำสรรเสริญเยินยอยกย่องให้เกียรติสิ่งเหล่านี้นะนั่นคือการทำลายสังคมมุสลิมอย่างเห็นได้ชัดอีกประการหนึ่งเราจะเห็นว่าบรรดาซอฮาบะห์ตาบีอีนเนี่ยห่วงเหลือเกินห่วงบรรดาพี่น้องมุสลิมซุฟเราะห์เรียกว่าเป็นเจ้าชายที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวเดินไปไหนข้าราชบริพารห้อมล้อมไปหมดแล้วก็ใส่เสื้อผ้าผ้าไหมแพรพันแสดงออกว่าฉันนี่ยิ่งใหญ่ถึงท่านมุตรอฟท่านมุตรอฟบินอับดุลลอฮ์เนี่ยท่านเป็นตาบีอีนคนสำคัญผู้ทรงคุณธรรมแต่เห็นสภาพอย่างนี้มันไม่ใช่สภาพของมุมินผู้ศรัทธามันเป็นอิสลามท่านมุตรอฟเลยไปเตือนบอกว่าท่านอย่าทำตัวอย่างนี้อย่าเดินแบบหยิ่งผยองพองขนตามที่อัลลอฮ์ได้สั่งเอาไว้แต่จงอยู่ในสังคมอยู่บนโลกมนุษย์นี้ด้วยความนอบน้อมถ่อมตนไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตามตราบใดที่ท่านเป็นมุสลิมเจ้าชายมุลฮิบคนนี้ก็รู้สึกว่าโกรธถามท่านมุตรอฟว่าเจ้ารู้ไหมฉันน่ะเป็นใครท่านมุตรอฟก็ตอบด้วยกับฮิกมะห์ท่านมุตรอฟสอนว่าทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะฉันรู้แม้กระทั่งที่มาของท่านชาติกำเนิดของท่านเป็นมาอย่างไรด้วยซ้ำไปฉันจะบอกให้ก็ได้ชาติกำเนิดของท่านน่ะเหรอท่านน่ะเกิดขึ้นมาก็จากน้ำอสุจิของพ่อของท่านที่ถูกหลั่งออกมาด้วยความกำหนัดจากบิดามารดาของท่านจนกระทั่งท่านเกิดมาเป็นตัวอ่อนอยู่ในน้ำคร่ำในท้องของมารดาของท่านและขณะเดียวกันอาหารที่ท่านทานนะหรือก็มาจากสายสะดือต่อจากสายสะดือของมารดาของเจ้าแล้วนี่แหละชาติกำเนิดของท่านที่สำคัญที่สุดเราไม่ได้มาจากใครและเมื่อท่านออกมาท่านก็มาแต่ตัวเปล่าๆฉันจะบอกให้ก็ได้ท่านก็คือบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง
อยากฝากเป็นคติเตือนใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือตะวาดุอะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่บรรดามุสลิมทุกๆท่านจะต้องรักษาไว้เพราะว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับถือเป็นอาภรณ์อย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถจะตีเป็นมูลค่าได้ขอให้เรารักษาสิ่งนี้เอาไว้รักษาความอ่อนน้อมถ่อมตนเอาไว้จนกระทั่งไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์และสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนด้วยกับคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์